ทุกอนูเซลล์ฉันทรงพลัง Powerful Affirmation ชุด 30 วันสั่งจิตชีวิตเปลี่ยน Day ที่ 25 เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ฟังและพูดตาม ตื่นนอนตอนเช้าและก่อนนอนในทุกๆวันนะคะ ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ทุกอนูเซลล์ในร่างกายของฉันคือที่สุด ฉันขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรง ฉันขอบคุณที่มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานด้วยความรัก ทุกอโนเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงพลัง แอคทีฟ ฉันรักทุกอวัยวะ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเองของฉัน ขอบคุณ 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 และเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการที่คุณจะสามารถฟังและพูดตามได้ทุกๆวันตั้งแต่ Day 1 ถึง Day ที่ 30 คุณสามารถสแกน QR Code ด้านบน และทักว่าสนใจเพื่อที่จะให้คุณได้ครอบครอง Audio Book ชุดนี้ที่คุณจะสามารถฟังได้ตลอดต่อเนื่องไม่มีวันหมดอายุนะคะ